สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับโอ้เจออะไรเจองูนะครับ พี่น้องนะครับ งูนะครับ งูใหญ่ขนาดไหนนะครับ มาดูนะครับไหน
ระวังนะไม่เห็นเรื่อง
ใต้ถังดำๆนั่นน่ะ เมื่อกี้เขาโผล่หัวออกมาให้หนูเห็นตรงนี้อยู่
โอ้
ตัวใหญ่ไหมพี่
ไม่เห็นเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังเลื้อยไปนู่นทางบันไดทางบันไดฝั่งนู้นนู่นนู่น
ไหนไหนไหน
เห็นไหม
ค่ะดูค่ะมีไหนมีไหนด้วยค่ะ
ไหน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 
ทางตามลงไปด้านนู้น
นี่ค่ะ นี่ค่ะน้องสาววันนี้เสียงดังแล้วค่ะตกใจกันหมดเลย
หนูก็ตกใจหนูกำลังจะก้าวขาลงบันไดไง
น้ำมันมีกรีดคนเดียวอะบ้านใช่ไหมมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
นี่นี่น่าจะอยู่ใต้ถัง
มันอยู่ตรงนี้หนูกำลังจะก้าวขาลงบันไดพอด
นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหีม
น่าจะอยู่ใต้ถังเมื่อกี้เห็นอยู่ใต้ถังอยู่
ช่างตั้มจับได้
ใต้
ใช่
ไหม
ถังใช่ไหม
ไหมใช่ไหมตัวใหญ่ไหม
นี่นะฮะใต้ถังนะฮะ
ใหญ่ใหญ่นี่มานี่
ใหญ่อยู่นะ
ใช่ไหม
ใหญ่อยู่นะ
โอ้ดูค่ะ
ไหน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 
งูอะไรอ่ะคอสี
นะฮะ
ตกใจกัน
สาว
ส้มอ่ะ
ถึงห้องโน่น
นี้เจองูนะ FC
เห็นเห็นแต่หางเมื่อ
งูนะคะ
พี่เฟืองระวัง
กี้ใหญ่อยู่
ทุกคน
ใต้ถังใต้ถังนะฮะเนาะ
เกิดอะไรขึ้นคะเนาะ
หนูหนูไม่กลัว
มันอยู่
อ่า
อะไรหนูกลัวขึ้นกระต๊อบไปนอนกับหนูดิ
ใต้ถัง
เออ
รถมันอยู่ตรงนี้เหรอเมื่อกี้
ใช่
อยู่ตรงอยู่ตรงรองเท้าพอดี
งูบุกนะฮะงู
หนูก้าว
ว้
บุก
ขาลงมา
าวโถโอ
หนูก็ตกใจ
หาง
้
อืม
คือเมื่อเมื่อคืนแม่แม่อุทัยเทวีมาหาหนูตรงนี้
ดูดูดูช่างตั้มดูช่างตั้มดู
หนูก็บอกอยู่นะ
ผู้กล้าเข้าไปแล้วนะคะผู้ผู้กล้า
ตั้งตั้มระวัง ตั้งตั้มระวังนะ
ช่างตั้มใจร้อน
เอ้ยโทษโทษโทษตรงหน้าหนูไหม
ตั้มข้าวสารพี่ตั้ม
เมื่อกี้เห็นเลื้อยขึ้นตรงนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ใช่ใช่
หึ
ถ้ามันออกมานี่ทำไงเนี่ย
เอาเอาผู้กล้าผู้กล้าผู้กล้า
ใช่
เฮ้ย
อะไรตั้งตั้มอะไรมีเรื่อง
ไหนไหนที่รองเท้าไหมรองเท้ารองเท้าคู่รองเท้าอีกที
มันไม่เป็นไรรองเท้า
ใช่ไหมใช่ไหม
เอารองเท้าไปฝั่งนู้น
โอ้ตกใจด้วยค่ะเนาะ
เออนะฮะเนาะตั้งตั้มกำลังเคลียร์อยู่นะฮะ
มัน เกิดเข้าไปอยู่ในรองเท้าแอดชัยแล้วหนาว
เอาแล้วใช่ไหมน่ะเอานะงูอะไรไม่รู้
ตัวสีเทาๆ คอส้มๆ
ใช่ใช่
งูนะคะทุกคนงูเข้าบ้าน
งูหางส้ม งู
คอส้มๆ ไม่ให้หางส้ม
เหรอ
คอส้มๆนี่งู
แต่มันออกสีเทาหางออกสีเทาแต่เมื่อกี้เห็นเลื้อย
ตัวสีเทา
งู
เห็นเลื้อยเข้าไปใต้ถังอ่ะ
คอคอแดงๆนี่
อ๋อ นี่นะครับอยู่ใต้นี่นะ FC
ค่ะ คือเมื่อเมื่อคืนเมื่อ
นั่นน่ะ
ช่างตั้มกำลังเคลียร์หาดูอยู่นะฮะเนาะ
เมื่อเมื่อคืนอ่าแม่อุทัยเทวีมาหนูก็อวยพรให้เขาให้หลุดพ้นจากงูจากห้มา
อุทัยเทวี โอ งูนะคะ งูเข้าบ้าน
ต้องต้องเลื่อนถังออกอ่ะ
ฮะ
หูข้าวสารหนักขนาดนี้
ใช่ เพราะว่ามันนะเมื่อกี้เห็นหางอยู่ใต้ถัง
อุ๊ นะ
ใช่ค่ะ
ช่างตั้มเป็นคนรื้อนะฮะนะฮะผมก็ไม่กล้าแล้วครับผม
อุ๊ยหนูก็หนูก็ตกใจอย่างแรง
เนี่ยผู้กล้าอยู่นี่
นะฮะ
เออผู้กล้าอยู่นี่ช่างตั้มผู้กล้า
คือหนู หนูกลัวหนูกลัวจะเลื้อยไปนอนกับหนูบนกระต๊อบอ่ะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลัง
เอ้ย
ตั้มระวังนะ
ตั้มก็รื้อแล้วนะฮะ
คือผู้กล้าของเรา
ตั้มระวังนะ
ช่างตั้มไม่กลัวเหรองู
เมื่อกี้เขาโผล่หัวออกมาให้หนูดูเมื่อกี้ก็ตลกมากเลย
ใช่ไหมโผล่หัวเลยเหรอ
เมื่อกี้โผล่หัวออกมาจากถังเนี่ยโอ้ยเสียวเสียวคอ
นี่แหละไม่ไม่เห็นนะใต้ถังไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
มันอยู่ใต้อิฐบล็อกหรือเปล่า
เขาอยู่ในอิฐบล็อก เดี๋ยวหนูจะย้ายอิฐบล็อกออกแล้วเนี่ยหนูกลัว
งูมันชอบอยู่แบบ
เพราะว่าใต้อิฐบล็อก
แนวเย็นงู
อืม
มันมีมันมีรูเนาะ
มันชอบอยู่แบบแนวเย็น
ใช่
มันเป็นรูอ่ะมันเป็น
จะย้ายอิฐบล็อก
หาไม้ก่อน
หลุม
ออก
เอาไม้ก่อนช่างตั้มหาไม้ก่อน
ตัวใหญ่เอ่อ เราต้องรอดูต่อไปนะครับ
โอ้ชาวบ้าน
ตัวใหญ่ไหมฮะเนาะอ่า
โอ้ นั่นลุ้นๆกันเนอะค่ะเนอะ
ดูสาววันนี้ล็อก
โอ้ยกำลังก้าวขาลงพอดี
อีทเลยนะฮะเนาะ
คอแดงนี่เป็นงูอะไรฮะ
อือ
ไม่รู้
งูอะไรเนาะคอแดงแดง
ไม่เป็นไรเขาก็มาให้โชคให้ลาภนี่แห
แล้วก็ไม่กล้าจับนะฮะเนาะ
คือเมื่อคืนเมื่อคืนแม่อภัยเทวีกระโดดมาใช่ไหมหนูขอหวยเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ไหม
หนูก็เลยอธิษฐานขอพรให้แม่อภัยเทวีน่ะหลุด
นี่นะครับต้องตามจะหรืออิดบล็อกแล้วนะครับเรามารอลุ้น
แม่อุทัยเทวีนี่อยู่แถวนี้เอามา
จากปาก
กันนะฮะ
หากิน
งู
FC
ให้เขาหลุดพ้นจากปากงูปากหมาหนูว่าอย่างนี้
มาลุ้นกันค่ะ FC จ๋า
แล้วตอนนี้เขาก็หนีไปแล้ว
มัน
นี่นะฮะ
มั้ง
ไม่ใช่เลื้อยขึ้นบ้านเป็นละบ้อ
เจอไหมฮะ
ไม่
ว้าว
จะมาจังสั้น
อย่าว่าจังสั้นวะเนาะแต่วันนี้
อ๋อ ครับ
ใช่เพราะว่าไม่
กลัว
เจอไหมฮะ
กำลังจะไปอาบน้ำ
เห็นน่ะ
งูมันชอบอยู่แนวเย็น
ไปไหนแล้ว
อืม
เอาพี่ตั้ม
น่าจะเลื้อยขึ้นบ้านนั่นแหละ
เอาพี่ตั้ม
เสร็จแน่
ดำๆตรงนั้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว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 หัวอะไรหรือเปล่า
ไหน ไม่ใช
หนูยิ่งไม่ได้ใส่แว่นอยู่
่
เดี๋ยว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 ช่างแต้มเอาบล็อกอันนั้นออกไปเหรอบล็อกที่ไอ้ช่างแต้มออกนี่เมื่อกี้
หัวอะไรอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนั่นไงนั่นไง
นี่มี
เอออันนั้นไม่ใช่โอ้ตกใจหมดเลย
โอ้ยถ้างูพลาดโดนเขาก็เลื้อยออกมาแล้ว
ใช่ไหม
จะหายไปไหนนี่
หนูเพราะว่าอยู่
เออ
หายเร็วมากเลยนะงูอ่ะ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เขาโผล่หัวออกมาอยู่ตรงใต้ถังอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ ได้เสาไหมเปล่า
อ่า
นั่นนะอ้า
มันตัวใหญ่ไหมมานะมาไม่นี
ว อ้าวทุกท่านจ๋าด้วย
ใหญ่สิลูก
โอ้
ค่ะ มาลุ้นกันนะคะงูอะไรไม่รู้นะเสียงดังเลยน้องสามณี
เรามารอลุ้นกันนะฮะตัว
สะดุ้ง
โอ้ยสะดุ้งเลยแหละ
ใหญ่ไหมฮะ
โอ้ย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 ปานั้นนะคะ FC จ๋าตามดูนะคะ
กรีดทีนี่ต้องแบบเออเอา
ตอนนี้ผู้กล้ากำลังหาอยู่นะคะเนี่ยค่ะมาดูกันด้วยค่ะเนาะยังไม่ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอนะคะ
งงอะพี่ตั้มงงอะ
เห็นไหมพี่เฟื่อง
นะ
หืมเห็นไหมดูแล้วเฟื่อง
ทางนี้ไม่เห็น ตอนที่เดินมาน่ะ
เอางงละ
มันมันเลื้อยไปใต้ถังอ่ะ ไม่ใช่มันเข้าถังว่าถังเปิดฝาไว้ไหม
เว้ยหาว่าถังหนักปันนี่
ไม่ ไม่มีติดอยู่
ปิดใช่ไหม
อยู่แล้วมีเห็นไหม
กำลังค้นหางู
ไม่เจอ
ไม่เห็น
นะคะงูจะเจอไหมคะเนี่ย
อยู่ในอิฐบล็อกนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าก้อนไหน ไม่กลางคืนกลางคืนหนูยิ่งเดินลงมาบ่อยไง
ไม่มันมันมัน เมื่อกี้มันเลื้อยไปบนอิฐบล็อก แต่ว่ามันไม่ได้ไปอยู่ใต้อิฐบล็อก
หนูเดินเข้าห้องน้ำบ่อยกลางคืนน่ะ
มันไม่ได้อยู่ใต้อิฐบล็อก มันอยู่บนอิฐบล็อก
อยู่บนอิฐบล็อกเหรอ
อืม
เอาเพิ่นก็สิหายตัวได้
อ้าวเฮ้ยบ้างูเจ้าที่
อืม
โอ้ย
เปล่า
เอาที่เจ้าที่เจ้าทางเหรอวะ มาให้โชคให้ลาบ
เอาเพิ่นโผล่หน้ามาดูหนูด้วยนะ เดี๋ยวไปดูในคลิป
เออ
เดี๋ยวโผล่หน้ามาดูด้วยนะฮะ
เออยังมีคลิปด้วย
หนูหนูกำลังฟังเพลงที่ไทยบ้านนอกกำลังเพลินๆ
อืม
มีคลิปด้วย
อยู่ในรองเท้าแอดไทย
กำลังฟังเพลงเพลินๆแล้วเดินลงมาจะไปอาบ
อ้าว
เอ้ยโอ้ย
โอ้โหโทรศัพท์แตกไปนั่น ของใคร
เอ้า ถึงตามลมพัด
เออ
ทางเท้านู้นน่ะ
รองเท้ามันอยู่ในรองเท้าหรือเปล่า
ทางขาออกข้างล่าง
โอ้ยนอนโทรศัพท์
พี่ตำพี่ตำมาไกลขนาดนั้นเลิกขึ้นไปนั่งขนาดนั้น
สงสัยลมมันแรงเนาะ
ไม่เขาไม่ได้เลื่อยเขาไม่ได้เลื่อยขึ้นตรงนั้นหรอกมันอยู่ใน
มันเลื้อย
งูเข้า
อิฐบล็อกนั่น
น่าจะเลื้อย
บ้าน
แหละแต่ไม่รู้จะซ่อนอยู่ก้อนไหน
ขึ้นบ้านไปแล้วแหละค่ะ
ถ้า
งูน่ะเขา
บล็อกเยอะ
มันเข้าบ้านหนูได้ยังไงเนี่ย
เร็ว งูน่ะเขาเร็วเลื้อยแหลมเงียบ
มาโผล่ข้างหลังนะคะ
งูมัน
โอเค
งูเอากล้องมาถ่ายทันทีเลย
หาต่อเลยสิ ก็บอกทุกคนเลยหายไปไหน
เอองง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 ว่ายว่ายมาสั่งว่า
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ยังทันได้ถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ดูเหมือนในนั่นไงตอนนั้นเห็นงูเลื้อยออกจากจากกระท่อมพี่อ่ะ
สั่งว่า
เหรอ
เป็นงูสีขาวอ่ะ
อ๋อ
เลื้อยอย่างนี้แหละเลื้อยมาตามขื่อออกมาข้างนอกแล้วหายเลย
ว่าจะเอาผ้าห่มไปซักหนูก็เลยวางไว้ตรงนั้น เอาเอาเอาไม่เป็นไร
โอ้โห
ล้มเลย
สงสัยหิวน้ำ
ไม่ใช่มันอยู่ตามซอกตามนั่นบ่เห็นมัน
อืม
เขาได้กิน
อิฐบล็อกอะนะ
คางคกมากเมื่อคืนคางคกมาอยู่นี่หนูบอกว่าให้รอดปลอดภัยจากปากงูปากหมานะหนูบอกนี้แหละงูก็มาเลยนะคะ
เออ
เห็นหรือเปล่าแมง
หืม
แมงเจอแมง
เอ้างงจริงๆนะ
ถ้าอยู่ในรองเท้านะชัยนี่สุด
นี่
ไม่เมื่อกี้พี่
ยอดเลย
นี่ขนาดขนาดจ้องอยู่หลายทางนะยังไม่เห็นเลยว่าไปไหน
ก็เห็น เมื่อกี้พี่ก็เห็นอยู่
อืม
ก็ยังเห็นอยู่ว่ากลมออกมาเนาะ
ใช่
ใช่
ขนาดที่เฟื่องลอยอยู่ฝั่งโน้นยังไม่เห็นเลยเอาแปลกเนาะหาย
อ๋อ
เมื่อกี้
ได้ยังไง
นะฮะ เราก็สรุปหาไม่เจอนะฮะนะ
เมื่อกี้เห็นมันเลื้อยมันมันเลื้อยแบบตรงใกล้ถังไงเห็นแต่หางมัน
คือว่ามันไปหรือเปล่า
อืม
มันหลบแล้วหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะ FC จ๋า
มันไปทางไหนล่ะเมื่อกี้อ่ะ
น่าจะลอง
ตอนนี้นะคะ กำลังหานะคะหากันตั้งหลายตาหลายคนแต่ไม่เจอเด้อค่ะเนาะยังไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะคะ
งูเข้าบ้านนักเอสชัยนะคะ
งูเทวดาหรือเปล่า
งูเจ้าที่หรือเปล่าคะ
ฮะ งูเจ้าที่งูเทวดาหรือเปล่านะคะก็
เอาเขาโผล่หน้ามามองหนูด้วยนะ
อ่าสามณียังทันถ่ายคลิปอยู่ว่าซ่านเด้อค่ะ
เดี๋ยวไปดูในคลิป
ไปดูในคลิปด้วย
เห็นนะ ขนาดเสียงหูเสียงร้องเสียงดังเลยนะคะ ยังทันถ่ายคลิปก็ถือว่าสุดยอด
บางทีก็อาจจะเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็อย่าง
นั่นกระทั่งแม่หอมอยู่ไกลแล้วก็ตกใจหมดเลยนะคะ บอกว่างูงูก็วิ่งกันมา
ช่าง
หาผู้กล้ากำลังหานะคะ FC จ๋า
ไม่มี
ผู้กาววิ่งหนีเลยงูออกมา
ผู้กล้า ผู้กล้ากำลังหานะคะน้องเปิ้ลกำลังเห็นอยู่มันอยู่ไหนไม่รู้ในท่อเสาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มาตรงนี้ไม่เห็น น่าจะออกไปแล้วแหละ
ฮะ
ไม่เห็นเลยเพื่อนงงเลย
ออกไปทำไมเราไม่เห็นล่ะเหรอ
ไว้
เมื่อกี้เห็นมาอยู่ข้างหลังเห็นมันอยู่
ระแวงเลย
เขาไต่ขึ้นไปนอนน้ำกันบ่ได้เด้
ไม่ใช่ขึ้นไปบนบ้านแล้วบอ
แต่ว่าพี่สาววันนี้ต้องระวังนะฮะเนาะ
โอ
น้องเฟื่องบอกขึ้น้ไปบนบ้านเหรอ
ไม่เห็นนะครับ FC ทุกทุกๆท่านนะครับ
หาไม่เจออย่างเงี้ย
เออ
ไม่เห็นงู
งูนะครับงูงูหาแล้ว
หาไม่เจอ
นะฮะเอาแล้วพี่สาวคิดหนัก
ไม่เห็นนะครับ
สัญชาตญาณของนะเขาจะเลื้อยเร็วมาก
เพื่องจะไปอาบน้ำ
งูมันไม่ได้แบบแป๊บๆเนาะ
กำลังหากันใหญ่เลยนะคะเนาะตรงนี้นะ
เอาพี่เฟื่องเจ้าเศร้าอยู่นี่เด้อค่ะไปอาบน้ำแป๊บ
เดี๋ยวงูออกมาอีกรอบหนึ่ง
ไม่เจอไม่เจอ
ให้กับถอยจ้าไปค่อยกำลังจะก้าวขาลงบันไดเขาก็ถอยจ้า
กำลังไปอาบน้ำ
งูมันไวเนาะ
นะครับไม่เจอนะฮะ
ไม่เจอไม่เจอนะครับ
อีกแป๊บหนึ่งอยู่อยู่ทางข้าวสาร
หาย หายเร็วมากนะครับนี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ
หายเร็วมาก
สาวมณีบอกว่าทันได้ถ่าย
ก็
นี่นะครับ
ดูกันหาไม่เจอ
หาไม่